สวัสดีค่ะแฟนคลับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมัดม่วน Lifestyle วันพฤหัสที่ เก้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้ก็ต้องบอกน้องใหม่มาแรงน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนาพรเพชรบ้านแพง วันนี้ก็ได้ปล่อยซิงเกิลแรกหอบฝันมาหลังฮานนะคะ ปล่อยเมื่อวันที่ เก้า เวลา เก้าโมงนะคะ เมื่อเช้านี้ผ่านไปประมาณ หก ชั่วโมง ตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่ สี่แสนวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ยอดวิวทะลุไปแล้ว สี่แสนวิวล่าสุดนะคะ เมื่อเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง พุ่งแรงจริงๆ นาทีต่อนาทีเลยนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับสามารถเข้าไปชมได้ที่ช่องทาง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มาช่วยให้กำลังใจอีหล่าน้อย เป็นบทเพลงให้ผู้ที่มีความฝันอยากเป็นนักร้องเนื้อหาดีมากเลยนะคะ ถ่ายทอดถึงความรู้สึกคนคนหนึ่งที่อยากเป็นนักร้อง อยากเป็นศิลปิน แล้วก็ได้เป็นอย่างที่ตั้งใจไว้ แอดฟังหลายรอบแล้วซึ้งใจในความตั้งใจของน้องนะคะ น้ำตาไหลเลย คือฟังแล้วขนลุกอะค่ะ คือเพราะมากจริงๆค่ะเพลงนี้ อยากให้ เอฟ ซี ลองเข้าไปฟังดูนะคะว่าฟังแล้วจะเป็นอย่างไร ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ ช่วยดันให้น้องค่ะ คืออยากให้น้องไปตามฝันที่น้องอยากจะฝันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องมัดม่วน Lifestyle ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ